เป็นการ test เอฟเฟกต์นะครับ ในเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบ นะครับ ครับ ตัวแรกเราก็จะเข้าที่จากกีตาร์นะครับ เข้าที่ Foxy ต่อด้วย เอ เอ็ม ที นะครับ แล้วก็ต่อด้วย Tube Screamer หลังจากนั้นก็ต่อด้วย Boss อาร์ ซี สามร้อย จาก Boss อาร์ ซี สามร้อย ออกที่ Sub Output นะครับ ไปที่น้องหมาดำนะครับผม ที่ Input ปกตินะครับ แล้วก็ Output ออกไปที่ Amp Case นะครับผม ครับส่วนการปรับ Foxy ตอนนี้เราจะปรับ เราจะใช้เสียงแตกจาก Foxy ตัวเดียวนะครับ โดยที่ให้ volume อยู่ที่ประมาณ เก้าจุดสามศูนย์ น นะครับ แล้ว Overdrive กับอะไรนะ Overdrive กับโทนก็ปิดหมดเลยนะครับ ลองฟังดูครับจะได้ sound metal ประมาณนี้ได้นะครับ